สุ่มกลาง stream เลยก็โอเคครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับ stream ช่อง SQ5 Channel นะครับก็เดี๋ยวพี่จะไปสุ่มกลาง stream แบบที่น้องคนนี้บอกให้ดูนะครับนี่นะครับ ก็มีคน request มานะครับให้สุ่มเว็บ Younggame นะครับเดี๋ยวจะลองสุ่มเว็บนี้ให้น้องๆดูนะครับก็ขั้นแรกเราไป login กันก่อนนะครับนี่นะครับ login ก็ login ผ่าน Facebook นะครับ6หัวต้องได้ที่1ไหมฮะก็ไม่จำเป็นนะครับแค่น้องยิงครบ6หัวนะครับก็รับไปแบบฟรีๆนะครับ100เพชรนะครับก็ไปโอนเงินกันก่อนนะครับโอนเงินผ่าน True Wallet ได้นะครับนี่นะครับ603824อันนี้นะครับมงคลผิวจันทร์สดนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวพี่จะกดคัดลอกเบอร์นี้นะครับเดี๋ยวคัดลอกได้ไหม ก็โอเคครับคัดลอกเบอร์โทรศัพท์นะครับนี่ได้มาแล้วนะครับ เติมกันสดๆหน้า stream เลยนะครับนี่นะครับโอนเงินผ่าน Wallet นะครับใส่รหัสผ่านแป๊บนึงครับ ก็เดี๋ยวพี่จะลองสุ่มเว็บนี้นะครับ100 บาทนะครับ ยืนยันการโอนก็เรียบร้อยนะครับก็เอาเลขอ้างอิงนะครับเลขทำรายการ500นี้นะครับมากรอกที่ช่องซ้ายมืออันนี้นะครับก็ทำรายการเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราลอง refresh นะครับนี่นะครับเข้ามาแล้วครับ103 บาทนะครับหรือว่า103 เครดิตนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บกันนะครับเว็บสุ่มของนะครับก็แนะนำนะครับถ้าพี่สุ่มได้นะครับน้องๆมาสุ่มเว็บนี้ตามพี่นะครับแต่ถ้าพี่สุ่มไม่ได้นะครับแนะนำนะครับให้น้องๆไปสุ่มเว็บอื่นดูนะครับขนาดพี่ยังไม่ได้น้องๆก็น่าจะไม่ได้นะครับก็มีในส่วนของสุ่มเพชร Free Fire item rare นะครับสุ่มบัตร Garena Shell นะครับนี่นะครับมีท่าปักธงด้วยนะครับมี172เพชร68เพชร1,800เพชรด้วยนะครับมี 3,000 ด้วยนะครับสุ่มบัตรแจกพี่ <laughs> เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพี่สุ่ม diamond ก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองดูก่อนนะครับ100 บาทนะครับก็ สุ่มครั้งละ10เครดิตนะครับเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับระบบกำลังทำงานนะครับ ขอบคุณสำหรับตัวละครใหม่ <laughs> ก็ stream พี่นะครับแจกเพชรทุกวันนะครับแจกบัตร Garena ด้วยนะครับนี่ครับแบบน้องคนนี้นะครับก็ย้ำนะครับนี่นะครับกำลัง stream อยู่นะครับน้องๆคอมเมนต์เยอะเลยนะครับนี่นะครับได้68เพชรแล้วนะครับ <laughs> น้องคนนี้คอมเมนต์ว่าเกลือนะครับเดี๋ยวเราลองไปสุ่มนี่นะครับอีก68เพชรนะครับ ห้องมันจะเด้งนะพี่ก็แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ลองสุ่มให้น้องๆดูก่อนนะครับ ก็สุ่มไปนะครับเหลืออีก63เครดิตหรือ63บาทนะครับ ได้หรือเปล่าขอท้าปักธงเฮ้ย
เฮ้ย
1,800
เฮ้ยมีข้อเด้อ
เฮ้ย1,800เพชรน้องๆก็เดี๋ยวพี่จะลองสุ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่ เอ้ยได้หรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ของรางวัลนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวพี่ลองไปดูของรางวัลที่ได้มานะครับ เฮ้ย IS อะไรวะ ของรางวัลนี้นะครับประวัติการทำนะครับ1,800นะครับ68 68 68นะครับเอ้ยสุดจริงครับเว็บนี้นะครับนี่นะครับเข้ามาในเกมแล้วนะครับห้อง stream นะครับเพชรเพิ่มนะครับ8,789 เพชรนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นสร้างห้องกันต่อนะครับ
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ คนหน้าตาดีต้องกดซับช่องนี้ ด้วยนะครับ
ก็สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับยอด Subscribe ครบ 10,000 Subscribe แล้วนะครับ ก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับมาแจกเพชรกับน้องๆนะครับในการฉลอง 10,000 Subscribe นะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับก็เดี๋ยวพี่จะแจ้งเร็วๆนี้นะครับน้องๆคนไหนที่อยากเข้าร่วมนะครับหรือว่าอยากฉลอง 10,000 Subscribe นะครับก็ห้ามพลาดนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับเพื่อที่ไม่พลาดในส่วนของกิจกรรมในช่องพี่นะครับก็ในส่วนของวันนี้นะครับกิจกรรมได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเราไปดูในส่วนของกิจกรรมกันก่อนเลยนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับมีชื่อว่ารวมพลเหล่าจักรกลนะครับตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนนะครับถึงวันที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับเป็นในส่วนของ ตู้สะสมโทเค็นนะครับแลกของรางวัลนะครับก็มีในส่วนของ ชุดนี่นะครับสกายแม็กนะครับ นี่ก็ชุดสีขาวนะครับก็ในส่วนของเซตแมกกาเกิลด้วยนะครับ ก็ในส่วนของชุดนี้นะครับ ก็มีหมดแล้วนะครับก็ใช้โทเค็นนะครับ10 5 2 แล้วก็1นะครับในการแลกของรางวัลนะครับก็ในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับชุดนี้40โทเค็นนะครับ ชุดสีนี้นะครับชุดผู้หญิงนะครับ สเวตมาเชลนะครับ40โทเค็นนะครับ นี่เมกะเกิลสกายแบ็กอย่างละ50โทเค็นนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มให้น้องดูนะครับ600เพชรนะครับ ได้ไหมเอ่ย ได้ เกาะผู้ชายมา1อันนะครับ เรียบร้อยนะครับ <laughs> ได้โทเค็นมาอย่างเกลือมากเลยนะครับน่าจะประมาณ2 4 6 8 10 อันนะครับ ก็เดี๋ยวพี่สุ่มอีก1ครั้งเลยนะครับก็ถ้าน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับในส่วนของชุดนี้นะครับสกายแม็กนะครับก็เตรียมเพชรไว้นะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้น้องๆดูอีก1ครั้งนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของทรงผมนะครับที่แลนะครับ ก็ขาวหมดเลยนะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของโทเค็นทั้งหมดเลยนะครับน้องๆ1อย่างละ1นะโอ้ โคตรเกลือเลยนะครับแล้วก็อันครั้งสุดท้าย5นะครับก็หมดไปประมาณ 1,200 diamond นะครับก็ได้มาทั้งหมดนะครับ27 โทเค็นนะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดผู้หญิงสีขาวนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดเมกะเกิลนะครับก็น่าจะเตรียมเพชรไว้ประมาณ6 4 24นะครับ2,400 diamond นะครับน่าจะการันตีในส่วนของชุดนี้นะครับ แพ็คสกายแม็กนะครับแล้วก็ชุดเมกะเกิลนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่หมดไปประมาณ 1,200 นะครับได้มา27โทเค็นน้องๆก็ มาลองสุ่มกันได้นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เราข้ามมาดูในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้กันบ้างนะครับน้องๆก็ในส่วนของไฟล์พายก็ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับวิดีโอเปิดตัวนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ 37 นะครับ Evil Enchanted นะครับก็ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ450 diamond นะครับแล้วก็ 1,000 diamond นะครับน้องๆก็สามารถเลือกเปิดได้เลยนะครับ ก็ 450 นะครับก็จะได้รับประมาณนี้นะครับ ก็มาดูในส่วนของของในสิทธิ์ขั้นสูงกันบ้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของเสื้อนะครับเสื้อ hood Evil Enchanted นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของแพ็คผู้หญิงนะครับแพ็ค Dreadful Princess นะครับเมื่อ 50 ขั้นนะครับก็มีในส่วนของเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมแล้วก็แต่งหน้านะครับสำหรับเซตนี้นะครับมีทั้งหมด 5 ชิ้นเลยนะครับสำหรับเซตผู้หญิงนะครับ ก็ไปดูนี่นะครับ70 ขั้นก็จะเป็นกล่อง ผลึกมังกรนะครับสำหรับอัพ AK นะครับแล้วก็ในส่วนของ นี่นะครับกระเป๋านะครับ Crystal Case นะครับเลเวล3นะครับเวล1ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวล2เวล3นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ MP5 นะครับก็140 ขั้นนะครับปลดล็อกในส่วนของท่าเต้นจอกนะครับก็จะเป็นในส่วนของท่าแลนะครับไม่เอากลับมาขายนะครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของเกสสเก็ตบอร์ดนะครับคริสตัลนะครับแล้วก็อันนี้นะครับกล่องศพ Crystal Case นะครับน้องๆและก็เมื่อปลดล็อก225 ขั้นนะครับจะได้ในส่วนของแพ็ค Darkness Princess นะครับเป็นในส่วนของเซตผู้ชายนะครับมีทั้งหมด5ชิ้นนะครับเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมอันนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแต่งหน้านะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของกล่องอมาตย์นะครับก็จะมีหัวผู้หญิงนะครับแล้วก็หัวผู้ชายนะครับก็เราข้ามมาดูในส่วนของ highlight ประจำกิจกรรมนะครับในส่วนของ reward นะครับหรือว่าของรางวัลนะครับก็จะปลดล็อกในส่วนอันนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเมื่อปลดล็อกสิทธิ์ขั้นสูง 6 ครั้งนะครับเราจะได้ในส่วนของอะไรนะครับไปดูที่แต่งตัวนะครับ ก็จะได้มาเป็นในส่วนของแพ็กเกจนะครับนี่นะครับในส่วนของแบนเนอร์นะครับ แบนเนอร์สิทธิ์ขั้นสูงนะครับแล้วก็ในส่วนของรูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็ตาสัญลักษณ์นะครับนี่ ก็ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็น้องๆคนไหนนะครับที่เลื่อนสิทธิ์ขั้นสูง 6 ครั้งติดนะครับก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับแบบข้างบนเลยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ 37 นะครับ Evil Enchanted นะครับหรือว่าสิทธิ์ขั้นสูง ครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับทั้ง 2 กิจกรรมนะครับทั้งชุดสกายแม็กนะครับแล้วก็ในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆคนไหนนะครับที่มีเพชรนะครับหรือว่ายังไม่ได้เปิดในส่วนของไฟล์พาร์ทในสิทธิ์ซีซั่นสูงซีซั่นที่ 37 นี้นะครับก็ มาเล่นกิจกรรมแล้วก็มาเปิดสิทธิ์ซีซั่นสูงซีซั่นนี้ได้นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับมีประมาณนี้นะครับก็ฝากน้องๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นอีกหนึ่งกำลังใจพี่ทำวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเคครับน้องๆครับรถกับข้าวมาแล้วครับกับข้าวมาแล้วครับก็น้องๆคนไหนที่ซื้อกับข้าวเสร็จนะครับอย่าลืมมากดสมัครสมาชิกช่อง SQ5 นะครับสิทธิประโยชน์มากมายนะครับเพียงแค่เดือนละ 35 บาทนะครับก็ไปซื้อกับข้าวกันต่อนะครับครับกับข้าวครับกับข้าวครับ